ไม่เป็นไรลูกอ่าคันนี้ก็เตรียมตัวจะออกนะคะนี่อันนี้เขามามาออกก่อนเลย อืมอันนี้ก็เตรียมตัวจะออก
เฮ้ยสวยนะลงล้ออย่างดีเลยอ่ะ
เพราะแบบนี้มันคือ
อันนี้มันมาแบบนี้เลยเหรอ
ไม่อันนี้น่าจะเป็น option
เหรอ
เราไปที่เขา
ก็แต่งให้เรียบร้อยเลย
ใช่ไหมเพราะแบบนี้มันมีมีโฟวินด้วย มีโฟวินด้วยนะแบบนี้
อืม อืม อันนี้ใช่เลยใช่เลยใช่คันที่จองไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างหลังไม่เห็นมีที่นั่งเลยอะ
อ๋อมันไอ้นี่ได้ไงคะลูก อุ้ย ปิดไว้อยู่ อย่าไปเปิดเขาแล้ว
มันไม่เห็นนะนี่เลยอะ มันเหนือมาบอกนั่งได้เจ็ดคนไม่เห็นนั่งได้เจ็ด
ไอ้นี่ไงนี่ไงอ่ะปีปีหกสิบ
นี่ เขาพับเออเนี่ยพิมพ์
อ่านี่ครับเขามีโมไหลให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาออกรถกันนะดูดีนี่นะครับ
ใช่
ของคุณจันทิมา นะครับโอ้ยแล้วก็รถน้องเอิร์ฟนะครับนี่
ทำไมหนูนั่งได้เจ็ดคน
ฮะ
เตรียมพวงมาลัยไว้ให้ด้วยนะครับเพราะว่านี่เขาก็ดีนะ
นั่งได้แค่ห้าคน อืมนั่งได้เจ็ดคนไม่เห็นนั่งได้
ที่ศูนย์บริการเขามีดอกไม้ให้
ได้เขาบอกเขาพับไว้ไง
แล้วก็เตรียมอะไรก็
เตรียมพวงมาลัยไว้ให้เตรียมดอกไม้ไว้ให้เรียบร้อย
พับพับตรงไหนอะหมอ
หืม
พับตรงไหน
พับข้างใน
ครอบครัว
อันนี้ของเราคือ Top Four นะคะก็ PAJARO
รุ่นใหม่ล่าสุดนะของ อีซูนะครับ ล้อสวยนะล้อแม็ก
แล้ววันนี้มีโฟวินด้วยเหรอ
มีโฟวินตลอดเวลาเลย
โฟวินเองเหรอ
ใช่ อย่าลืมกดติดตามนะคะจันทิมา Tower Channel ครับ